สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีนะครับผมพบกับ FC เช่นเคยครับผม อันนี้ลูกค้านะครับผมก็ซื้อ แคมมาให้นะครับผมแต่ว่าไม่มีลูกปืน นะครับเอาแคมกับเพจมานะครับก็มาเบิกลูกปืนแล้วก็ให้อัดให้นะครับตัวนี้เป็น 110i ตัวเก่า S3 นะครับ S3 คืออะไรอ่ะซีรีส์นั่นแหละนะครับเหมือนซีรีส์เก่าซีรีส์ใหม่แหละตัวเก่าตัวใหม่นะครับตัว3ตัว4อะไรประมาณเนี้ย นะครับหลายคนถามผมละ S คืออะไรน่าจะย่อมาจากซีรีส์นะ ก็เหมือนดูหนังเกาหลีแล้วอารมณ์ประมาณซีรีส์1ซีรีส์2อะไรเนี่ยแหละประมาณตอน1ตอน2นั่นแหละนะครับ นี่ตัวนี้ก็เป็นตอนเก่าตัวเก่าก็คือมีแป้นแคม เพราะตัวใหม่จะใส่ลูกปืนได้เลยใช้เฟืองได้เลยไม่ต้องใช้แป้นแคมแต่ถามว่าตัวใหม่แปลงใส่ตัวเก่าได้ไหมนะครับก็ทำได้นะครับผมที่ร้านก็รับอยู่นะครับยืนรอรับได้เลยไม่เกิน5นาทีนะครับผม ก็ตัวนี้นะครับถ่ายมือนึงทำมือนึงให้ดูนะครับผม นี่ ลูกค้าก็ซื้อมานะครับแคม ผมก็ จะใช้วิธีการอัด ลงไปนะครับ จะไม่กระแทกของลูกค้านะครับผมเดี๋ยวมันแตกครับ เดี๋ยวมันบิ่นได้นะครับผมก็ใช้การอัดเข้าไปแบบนี้นะครับ ง่ายๆเลยวางแคมนะครับ แล้วก็ หาอะไรอัดลงไปนะครับนี่ถ้าตรงมันก็จะลงง่ายนะครับแต่ถ้าไม่ตรงมันก็จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กินเนื้อนะครับผมมันจะลงไม่ได้ลงยากเสียแคมเลยนะครับนี่ก็พยายามวางให้ตรงนะครับ แต่จริงๆถ้าเกิดเราวางไม่ตรงมันก็จะหล่นแบบเมื่อกี้เนี่ยแหละนะครับผมมันก็จะเอียงนะครับเนี่ยมันก็จะเอียงหล่นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็วางให้มันตรงนะครับ นี่ก็ทำหนึ่งมือนะครับแล้วก็ อัดให้เพื่อนๆดูหนึ่งมือนะครับให้ FC ดูด้วยว่าเนี่ยลูกปืนแคมอ่ะ เรายังใส่ใจนะครับผม อัดให้เบาๆซอฟๆเลยนะครับ ของลูกค้าไม่มีเสียหายแน่นอนนะครับนี่ สุดแล้วนะครับผม ทีนี้ถ้าเป็นตัวใหม่มันจะอัดแบบนี้ใช้ได้เลยเพราะใช้แป้นนะครับแต่ตัวเก่ามันใช้ไม่ได้มันมีเดือยอยู่ เห็นเดือยไหมครับเดือยตรงนี้ก็ต้องผ่านการลบคมนะครับผมจะใส่สุ่ม4สุ่ม5สุ่ม6ไม่ได้นะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าบางทีนะครับมันไม่ใช่ของเดิมนะครับ โรงงานทำมาอาจจะโตกว่านะครับผมอาจจะโตกว่า มาถึงขั้นตอนการลบคมนะครับผม ก็จะนะครับนี่ครับ ลดขนาดช่วงทางเข้านิดนึงนะครับส่วนช่วงในเนี่ยไม่ต้องไปทำเลยตึงๆไว้ดีแต่ทางเข้าเนี่ยเวลาเราอัดถ้าเกิดเราอัดไม่ดีแล้วมันจะกินเนื้อตัวนี้เลย นะครับจะทำให้แป้นเสียเลยนะครับแคมเสียแป้นเสียนะครับ เวลาเอาไปใช้มันจะบิดได้หมุนได้หลวมนะครับมันก็จะไม่ค่อยดีนะครับผม นี่ครับก็ลบคมให้เลยนะครับ นี่ครับเป็นอย่างนี้เลยนะพอลบเสร็จนะครับ อ่ะต่อไปก็ไปอัดแป้นแคมกันนะครับผมขั้นตอนนี้ก็พร้อมเสร็จส่งลูกค้าแล้วนะครับผม ก็ทำจริงๆไม่เกิน5นาทีครับผมชุดนี้นะครับ ก็ใส่น้ำมันก่อนครับผมนี่ครับ น้ำมันนี่ก็เป็นน้ำมันเครื่องนะครับผม น้ำมันอะไรก็ได้ที่มันลื่นๆนะครับ ทีนี้ก็วิธีการอัดนะครับก็นะครับ เล็งให้ตรงอย่างเดียวครับ ง่ายๆนะครับ วิธีการเล็งนะครับนี่ครับ มันมีบากอยู่นะครับโรงงานเขาจะทำบากมาให้เหมือนของเดิมนะครับผมนี่มีรอยบากอยู่ นะครับก็ ใส่เข้าไปตรงกับรูน็อตแล้วกันนะครับนี่ครับ ใส่ตรงกับรูน็อตนะครับ เพราะว่าเวลาตั้ง mark แล้วแคมจะอยู่จังหวะว่างอย่างนี้นะครับผม ครับอย่าไปใส่ผิดนะครับจะไปใส่จังหวะนี้งานเข้านะครับผม เวลาตั้ง mark มันก็จะมาอยู่ฝั่งนี้นะครับถ้าเราไปใส่ผิด นะครับอยู่ฝั่งนี้ ก็คือนะครับแคมเปิดแล้วนะครับผมก็ไม่ได้นะครับ ก็ต้องใส่ให้ถูกนะครับผมก็จะใส่ แบบนี้ไป นะครับเล็งให้ตรงนะครับเล็งให้ตรง ก็วางให้ตรงนะครับผมแล้วก็นะครับ ค่อยๆลำเลียงนะครับลำเลียงแรงเดี๋ยวมันจะหล่นอีกนะครับ ก็ดันเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ดันแค่ติดๆก่อนนะครับ ติดแล้วนิดนึงนะครับ ก็สังเกตดูนะครับว่ารอยบากอ่ะ เห็นไหม รอยบากกับรูน็อตอ่ะมันต้องตรงกันนะ เนี่ย เห็นไหมครับ มันจะต้องอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ มันจะต้องตรงกันนะครับไอ้รอยบากกับรูเนี้ยนะครับเล็งเอาใกล้เคียงใกล้เคียง นะครับถ้าลูกค้าไม่มีเฟืองบิดเนี่ยสำคัญเลยนะครับแต่ถ้าลูกค้ามีเฟืองบิดแคมนะครับ ก็อัดไปครับ แล้วก็ไปบิดแคมตั้งเอาได้นะครับแต่ถ้าไม่มีก็ต้องเล็งให้ตรงพิเศษหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวองศามันจะไม่ตรงนะครับผม ก็อันนี้นะครับก็ดันลงเลยนะครับ เสร็จแล้วครับผมประมาณ5 นาทีนะครับผมนิดๆหน่อยๆ นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมก็ อัดแป้นแคมนะครับพร้อมลูกปืนนะครับนี่ครับตรงเป๊ะเลยนะครับผม เวลาอัดนะครับเราก็ต้องเผื่อทิศทางการหมุนของงานด้วยนะครับ บางทีถ้าเกิดว่ามันมาแน่นเกินอ่ะเราวางไปตรงขีดไปตรงนะครับ เวลาเราอัดเนี่ยเราก็ต้องดูว่าการหมุนของงานมันจะหมุนไปทางไหนนะครับมันเอียงทางไหนนะครับแป้นมันก็จะหมุนไปทางนั้นแหละนะครับก็ถ้าเกิดว่ามันหมุนไปทางด้านหลังนะครับรูเยื้องมาด้านหลังนะครับเวลาอัดก็เอารูใส่เยื้องหน้ามานิดนึงนะครับพอเวลาอัดสุดปุ๊บมันก็จะตรงพอดีนะครับผม